สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับท่าน ดูดิครับเห็นดำปีชัดเจนอยู่เลย แต่เป็นเหรียญที่คมชัดสวยงามเอาการนะครับนี่ดูดิครับตัวหนังสือก็ชัดเจนครับแล้วก็บรมรูปขององค์ท่านก็ชัดเจนมากครับดูสิครับทั้งด้านหน้าด้านหลังครับสำหรับตัวหนังสือครับ บรมรูปขององค์ท่านก็สวยงามเอาการนะครับนี่สำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน ขอบเฟืองเหรียญนี้นะครับดูสิครับเนี่ย ขอบเฟืองสำหรับเรียบเนี่ยจะสั้นกว่าเหรียญสองบาทเยอะนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้ครับท่านดูสิครับ สวยงามเอาการนะครับเนี่ย ก็เห็นคมชัดแจ๋วอยู่นะครับดูใกล้ก็ได้ครับนี่เลื่อนขึ้นมาใกล้ๆเลย นี่ครับ ก็มีรอยบุบรอยเบี้ยเห็นชัดเจนครับเพราะว่าซูมกล้องเข้าไปเต็มที่แล้วครับเนี่ย ได้อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับด้านหน้าพระองค์ท่านครับ นี่ครับสวยงามไหมโอเคมากนะครับ เรามาดูด้านหลังครับเนี่ยครับประเทศไทยครับพศสองพันห้า ร้อยสี่สิบครับท่านลืมครับ ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามส่วนด้านล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกครับ ส่วนอักษรเบลสามตัวสี่ตัวนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับ ผ่านไปก่อน เฉยเลยผมเนี่ย ลักษณะเหรียญนี้ครับดูดีๆครับเป็นลักษณะแบบไหน ดูที่ครับทั้งด้านหน้าด้านหลังครับนี่ครับดูด้านนี้ก่อนนะครับมันนี่ครับดูแบบนี้ครับ หวังว่าพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านคงจะรู้นะครับว่ามันคืออะไรแบบนี้ครับ อันนี้ครับแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ เห็นไหม มันเป็นลักษณะของเหรียญแบบไส้แตกครับท่านแบบไส้แตกนะครับนี่ดูครับดูตรงกลางเลยครับนี่ง่ายๆนี่ครับเห็นไหมครับเนี่ย คือสี สีทองเนี่ยจะเข้ามากินของสี สีนิกเกิลครับหรือสีเงินเยอะแยะมากเลยครับสระอูครับเห็นไหมหัวสระอูเห็นนิดเดียวเองสระอูจะหายไปแล้วสระอูนี่ครับเห็นแต่หัวครับเนี่ย สีทองกินไปเรียบร้อยแล้วครับท่านนั่นแหละ มันเป็นไส้แตกครับแบบนี้ครับสวยงามกันนะครับแบบนี้แล้วด้านนี้นะครับด้านนี้ยิ่งเห็นชัดเจนนะครับนี่ครับ นี่ครับมันอยู่ด้านเดียวกันนะครับคือด้านนี้ครับนี่ครับด้านนี้นะครับคืออดุล เดี๋ยวด้านนี้ครับอยู่ที่ประเทศไทยนี่นะครับเห็นไหม นี่ครับตั้งแต่ตรงนี้เลย ตั้งแต่หัวเลขสิบขึ้นมานี่ครับไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ครับ มาจนสุดที่ตัวพอพานพอดีครับนี่ครับ เห็นชัดเจนในด้านนี้ยิ่งเห็นชัดเจนมากเลยครับ นี่ครับ แบบนี้มีราคาดีครับเนี่ยสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเนี่ย ติดอยู่ที่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากอันดับที่สิบอันดับสุดท้ายด้วยสิครับท่าน จำนวนการผลิตอยู่ที่ เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญนะครับท่าน เก้าล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหกร้อยเหรียญนะครับท่าน ข้อมูลเก่าเขาให้ในระดับ ยู เอ็น ซี อยู่ตกอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับทั้งทั้งที่ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับเนี่ย เหรียญนี้ครับ แต่ตอนนี้ข้อมูลใหม่ที่เขาเข้ามาสดๆร้อนๆครับเมื่ออาทิตย์ก่อนเอ้ยเมื่อสิบวันก่อนครับ ให้อยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาทไปเรียบร้อยแล้วครับท่านสำหรับปีสองห้าสี่ศูนย์นี้นะครับราคาดีมากนะครับแต่เหรียญนี้ไม่ใช่สอง สองร้อยบาทหรอกครับท่านเพราะเป็นไส้เลื่อนแบบนี้เอ้ยพูดง่ายๆคือไส้แตกแบบนี้ครับ ราคาตกอยู่ที่เหรียญละห้าร้อยบาทไปแล้วครับสำหรับ เหรียญนี้นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ แต่ไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกเหรียญนะครับเป็นเฉพาะ มันไม่ใช่มันก็เฉพาะเจาะจงครับไม่ใช่เป็นทุกเหรียญนะครับท่านจะขายได้ก็คงไม่ใช่ทุกเหรียญครับ แต่จริงๆแล้วเหรียญปีพศนี้ขายได้ทุกเหรียญครับเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเป็นปีที่ผลิตน้อย ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากครับแต่ที่ราคาดีคือแบบนี้ครับ นี่ครับพูดตรงๆเลย ที่ เป็นไส้เลื่อน เป็นไส้แตกนี่แหละครับท่าน ลักษณะไส้แตกนี่เห็นชัดเจนนะครับเนี่ย ดูใกล้ก็ได้ครับไกลเมื่อกี้ไม่เห็นนี่ครับจะเป็นไส้แตกลักษณะนี้ครับ ถ้าเป็นไส้แตกแบบนี้ราคาดีแน่นอนครับท่านรับรองเหรียญหนึ่งได้ท่านได้ชัวร์ๆครับห้าร้อยบาทเลยนะครับ